อาจารย์หมอเขียวเราเลยมาแล้วก็เลยมาฟัง จิตอาสาเพิ่นจัดกลุ่มนี่แหละค่ะเพิ่นก็เลยเว้าหลายๆเรื่องนะคะ ก็เลยได้ฟังเรื่องว่าถ้าเราเจ็บป่วยนี่ให้สังเกตการกินนะคะแล้วเพิ่นก็เว้าเรื่องสัตว์ต่างๆนี่ที่ เพิ่นเลี้ยงลูกด้วยนมนะคะมีอิหยังแน่เนาะเราก็ฟังแล้วเราก็สังเกตเอานะคะว่าเพิ่นจะต่อไปเพิ่นจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วจังซี้นะคะ ก็เลยฉันก็เลยคิดได้ว่าเอ้ยเรานี่กินแต่หมูนะคะตอนแรกว่าปวดแข้งปวดขาอายุหลายแล้วเป็นเรื่องธรรมดามันบ่แม่นนะคะ ก็เลย คิดว่า ลองตั้งจิตเบิ่งตอนนั้นปวดขาหลายมื้อนั้นมานี่มื้อแรกมานี่ลุกได้อยู่ออกมาออกกำลังกายคือพี่น้องนี่แหละค่ะฉันก็มาแบบพี่น้องที่มาทุกวันนี่แหละ ฉันก็มาเลยออกกำลังกายพอมื้อที่สองมานี่ฉันลุกบ่ได้เลย เพราะว่าการปวดขามันเป็นมาอยู่แล้วนะคะกินยามาอยู่แล้ว มันลุกบ่ได้เลยฉันก็เลยมื้อนั้นเฮ็ดหยังบ่ได้เลยค่ะเพิ่นมาเดินก็เดินบ่ได้ บัดนี้ฉันก็เลยมานั่งฟัง พี่จิตอาสาเพิ่นเว้ากัน ตอนแลงมาฉันก็เลยไปนอนฉันก็เลยยกมือขึ้นก็เลยว่า เฮานี่อาจสิเป็นเพราะหมูที่เฮากินแต่หมูอันอื่นบ่ค่อยกินจังซี้นะคะไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็เอาแต่หมูอย่างเดียว ก็เลยก็มักกินต้มยำขาหมูนี่ล่ะตรงคากินี่ล่ะตรงขานี่ล่ะค่ะประจำอยู่ว่าเถาะก็เลยว่าเอ้าตั้งจิตก็เลยยกมือขึ้นตั้งจิตว่า ฟังอาจารย์หมอเขียวเพิ่นว่าคันเฮาสิละอิหยังก็จักอย่างคันเฮาหยุดไปเฉยๆมันก็สิช้าเพิ่นว่าเนาะคันเฮาตั้งจิตปึ๊บตั้งศีลปึ๊บนี่ มันจะเร็วฉันก็เลยตั้งจิตขึ้นฟังเพิ่นแล้วก็ไปนั่งไปนอนตอนแรกก็ไปนอนในเต็นท์แล้วก็ยกมือขึ้นเด้อค่ะบ่ได้ไปหาจุดธูปจุดเทียนหยังนะคะว่าเอ้าถ้าเป็นเพราะหมูแท้ๆนี่ ลูกสิบ่กินหมูตลอดชีวิตเว้าแค่นั้นล่ะก็นอนหลับไปเลยค่ะ พอมื้อเช้ามาลุกได้ไหมค่ะมหัศจรรย์แท้ๆเลยค่ะ บ่เคยคิดว่าจะเจอปาฏิหาริย์แบบนี้คือกันค่ะ ก็เลยลุกได้ ก็เลยมาออกกำลังกายคือเก่าหมดจากมื้อนั้นมา ก็เลยกลับบ้านพอกลับบ้านแล้วปุ๊บ ได้ไปกินอาหารอีกพี่สาวเสียนะคะเสียชีวิตก็เลยไปงานบุญก็บ่รู้ว่าแม่ครัวเพิ่นเฮ็ดหยังฉันก็เลือกเบิ่งว่าจะบ่อันใดมีหมูจะบ่กินก็เลยไปกินนั่นแกงอ่อมยานางนะคะน้ำยานาง ก็ได้กินกินไปกินมาก็เลยมีคนเอามาเทให้อีก พอมาเทลงถ้วยแล้วเราได้เห็นกระดูกหมูสองชิ้นก็เลยตกใจคือกันแต่เก็บไว้ในใจเพราะว่าบ่ได้เว้าผู้ใดฟังว่าเราบ่กินเนื้อหมู บัดนี้ก็เลยบ่กินอีกแต่กินข้าวที่เหลืออยู่น่ะที่ราดน้ำไว้นะคะ ก็บ่เป็นหยังเลยค่ะตอนนั้นเพิ่นก็ให้เราไปเผาพี่น้องพี่สาวเรียบร้อยแล้วมื้อหลังมานี่ล่ะเราก็มา มาเดินนะคะมาเดินก็เลย เพิ่นก็ให้เฮาหักขาไว้อีกนะคะแบบ ย่างบ่ได้อีกเลยฉันก็เลยยกมือขึ้นมื้อนั้นมื้อที่เฮากินเฮารู้แล้วว่าเฮากินน้ำเฉยๆบ่ได้ตั้งใจกินนะคะกินน้ำแกงเฉยๆก็เลยตั้งใจกินเลยรู้ว่าเจ้าของผิดแล้วล่ะมื้อนั้น ก็เลยตั้งใจว่าเอ้าลูกขอโทษเด้อลูกขออโหสิกรรม เพราะว่าลูกบ่ได้ตั้งใจต่อไปลูกสิระวังกว่านี้ ลูกสิระวังสิรอบคอบกว่านี้นี่เป็นคำเว้ามื้อนั้นเลยค่ะมื้อที่ขาเจ็บขึ้นมาทันทีแล้วก็ตรงร้อยหวายนี่นะคะ ลุกบ่ได้เลยย่างบ่ได้เลย ก็เลยพอฉันเว้าจั่งซั้นปึ๊บ ก็ลุกได้ คันเว้าไปก็อาจสิบ่มีผู้ใดเชื่อปานใดลูกก็บอกอยู่ว่าอย่าเว้าให้ผู้ใดฟังเด้อแม่ว่าซั่นว่า ลูกเชื่ออยู่แต่ว่าผู้อื่นย้านเพิ่นบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังก็เลยว่าจั่งซี้เนาะถ้ามาตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอที่ให้โอกาสได้บำเพ็ญบุญ ได้แข็งแรงสุขภาพแข็งแรง วิ่งได้แล่นได้ออกกำลังกายได้ก็เพราะว่าศาสตร์ของอาจารย์ ก็เลย ตั้งใจอยากบำเพ็ญถ้ามี ค่ายอยู่ไส ก็ไปค่ะค่ายที่อยู่สารคามพวกอาจารย์หมอนาเพิ่นจัดอยู่ไสก็ขอร่วมไปอยากไปบำเพ็ญอยากไปทำอาหารซอยใดได้ก็ซอยเพราะว่าเราอายุหลายแล้ว เพิ่นให้เฮ็ดอิหยังพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดนะคะแต่คือตั้งใจว่าถ้าค่ายอยู่นี่จัดครั้งแรกปึ๊บตั้งใจจะมาทันทีเลยก็มาครั้งแรกค่ะ แต่ครั้งที่สองบ่ได้มานี่เป็นครั้งที่สาม ว่าตัวเองอายุก็หลายแล้วขอมานำเพิ่นว่าอยากบำเพ็ญ เพราะว่าได้ เหมือนได้ชีวิตใหม่จากเพิ่นซาคิดจังซี่นะคะจากอาจารย์ที่เพิ่นให้ศาสตร์ไปแต่ว่าเราต้องไปเฮ็ดนำเด้อค่ะเฮ็ดตามแต่ตัวแม่ยงเองนี่ก็ ยังมันบ่ได้หมดทุกอย่างดอกค่ะหนึ่งตั้งจิตเรื่องหมูนี่คือได้เห็นชัดเจนเลยค่ะ แล้วก็ เรื่องน้ำปัสสาวะจั่งซี้ก็เห็นเพราะว่าไปเฮ็ดตามเพิ่นตอนแรกก็บ่ได้กล้าเฮ็ดดอก เพราะฉันเป็นไข้เป็นหวัดเนาะฟังแบบนี้แหละค่ะเป็นหวัดเป็นไอขี้มูกไหลขี้มูกจามฉันก็เลยกินน้ำปัสสาวะนะคะ กินน้ำปัสสาวะ แต่เช้าฮอดเที่ยงที่จะมาก็กิน ฮอดเที่ยงนี่ล่ะแล้วก็บ่กินข้าวมันบ่หิวข้าวเลยฉันเพิ่งลองตอนนั้นนะคะฉันก็ลองอยู่3มื้อเป็นหวัดเป็นไอหายแน่นอนค่ะเรื่องน้ำปัสสาวะ ต้องขอบคุณคุณหมอที่ให้โอกาสบำเพ็ญค่ะ ขอบคุณค่ะ แต่ว่าขอเพิ่มนิดนึงว่าสิ่งที่มองบ่เห็นนี่ความรู้สึก ของแม่ยงนะคะ กลัวบาปค่ะ ทำเฮ็ดอีหยังถ้ามันบ่ถูกนี่ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ บางทีก็ขอโดยตรงเหมือนอาหมอที่ว่าทำผิดบางอย่าง บ่ต้องเว้า บ่ต้องเว้าเนาะค่ะ ก็ขอโทษทันที จังซี่นะคะขอโทษขออโหสิกรรม เพราะว่าเรา รู้สึกคักๆว่าทุกวันนี้ ทำอะไรอยู่ก็มีสิ่งที่มองเราอยู่ตลอด เพราะว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นนี่จะมองเราอยู่ตลอด เพราะเฮ็ดหยังก็ย้านบาปค่ะ กลัวบาปถ้าทำผิดความรู้สึก ว่าอันนี้มันไม่ใช่ของเราถ้าเขามาขอถ้าเราให้ผิดเราผิดไหมอะไรเราก็ต้องผิดใช่ไหมคะความรู้สึกก็เลย ต้องระวังทุกๆอย่างค่ะขอบคุณค่ะอาหมอที่ให้มาเรียนรู้ขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ